รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออโต้ไลค์ทีวี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Auto Life ที วี แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถค่ะ รายการยานยนต์สำหรับคนนำสมัยเจอเจอกับน้องแอมเช่นเคย เป็นประจำทุกวันจันทร์แบบนี้เลยค่ะ และแอมก็เชื่อนะคะว่าคุณผู้ชมหลายคนช่วงวันแบบธรรมดา หรืออาจจะเป็นวันหลังเลิกงาน ไม่รู้จะหาที่ชิลที่นั่งรับประทานอาหารที่ไหนน้ำแนะนำค่ะ ร้านอาหารบ้านครูสายทิพย์อยู่ย่านนาคนิวาสหรือว่าลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ใกล้แค่นี้เอง และเพียงแค่เข้ามาปุ๊บนะคะ จะสัมผัสได้ถึงธรรมชาติ ร่มรื่นสวยงามมาก ใครจะไปคิดคะว่านี้คือกรุงเทพมหานคร แล้วก็อยู่ในย่านเมืองอีกด้วย รับรองค่ะ นอกจากวิวดี อาหารไทยก็อร่อยแถมนะคะ ยังมีมุมคาเฟ่ที่เพิ่งจะเปิดใหม่ อร่อยมากๆค่ะ เครื่องดื่มขนมปังกาแฟ การันตีโดยน้องแอมนะคะ ถ้าใครชื่นชอบสไตล์แบบแอม หรือว่าชื่นชอบอาหารไทย ห้ามพลาดเลยค่ะ ร้านอาหารบ้านครูสายทิพย์ตอบโจทย์แน่นอน ส่วนนี้ Auto Life ที วี น้องแอมมีอะไรมาฝากบ้าง มาดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มต้นในช่วงแรกค่ะ กับ Auto Life Society วันนี้น้องแอมนะคะ อยู่กับพี่นกศักดิ์นรงค์ค่ะ จะมาคุยกันถึงตลาดรถยนต์ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ซึ่งจะมีรถรุ่นใหม่ๆ ทั้ง Model Change Minor Change เปิดตัวไม่น้อยเลยนะคะ บางรุ่นค่ะก็เปิดตัวไปแล้ว แล้วก็อีกหลายๆรุ่นก็รอเปิดตัวกันอยู่ ไปชมกันค่ะว่าจะมีรุ่นไหนแล้วก็รายละเอียดยังไงกันบ้าง Auto Life Event วันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาอัปเดตกิจกรรมในรอบสัปดาห์ในแต่ละค่ายกัน มาดูกันว่าจะมีการเปิดตัวหรือว่าทำกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ ส่วนในช่วงของ Auto Life Knowledge เช่นเคยค่ะ น้องแอมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ ในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ รวมถึงค่ะ ทริคหรือว่าเกร็ดความรู้ดีๆสำหรับคนรักรถมือใหม่ก็ต้องดูนะคะ อีกหนึ่งช่วงที่ห้ามพลาดค่ะ กับ Auto Life on Tour วันนี้นะคะ พี่นกสุดหล่อของเราค่ะ
อยู่กับ ปิกอัพ MAZDA บี ที ห้าสิบ ใหม่ ที่มากับคอนเซปต์ พร้อมกับทุกด้านของชีวิต กับการเดินทางบนเส้นทางที่สนุกสนานจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรี
ต้องรอติดตามกันได้ในช่วงหน้า ในตอนนี้ค่ะ พักชมสิ่งน่าสนใจทางรายการสักครู่ค่ะ
ออโต้ไลค์ทีวี ออโต้ไลค์โซไซตี้
สนับสนุนโดย All New ISUZU X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X All New MAZDA ซี เอ็กซ์ สามสิบ เติมเต็มชีวิตให้เต็มความหมาย All New NISSAN Kicks e-Power Power to Thrill All New Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง
ในช่วง Auto Like Society วันนี้น้องแอมจะมาพูดคุยกับพี่นกนะคะถึงกองทัพรถใหม่เตรียมจ่อเข้าไทยค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นั่นเองค่ะ สวัสดีนะคะพี่นก
สวัสดีครับน้องแอม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห ประเด็นนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจมากเลย
คือคนที่รอซื้อรถอยู่เนี่ยห้ามพลาดเทปนี้นะครับ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเงียบไม่เงียบหรอกนะครับเพราะว่าทุกบริษัททุกค่ายรถต้องมีการเปิดตัวต้องมีความเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะครับ
อืม
เขาลงทุนกับตลาดประเทศไทยเป็นหมื่นๆล้านนะครับ จะให้อยู่นิ่งรอรับสภาพสถานการณ์อย่างนี้ได้ไง ทุกคนก็ต้องมีความเคลื่อนไหว
ใช่ค่ะ
ในส่วนของรถยนต์เนี่ยก็มีการเปิดตัวทยอยทยอยมานะ เอาที่เปิดตัวไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเป็นแบรนด์แรกที่เปิดตัวในปีนี้นั่นคือ
ค่ะ
BMW Series ห้า นะครับ เป็น Luxury Car เนี่ยเปิดรุ่น Minor Change นะครับ เป็นรหัส จี สามสิบ นะครับ โดยมี สอง เครื่องยนต์ให้เลือกคือเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับ นั่นคือ บี เอ็ม Series ห้า เปิดตัวนะครับ แล้วก็ขยับมานะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะ ปลายเดือนมกราคมนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มีการเปิดตัว บี ที ห้าสิบ อย่างเป็นทางการนะครับ โดยจัดเป็นรอบๆนะครับ ก็เป็นในเรื่องของ Social Distancing นะครับ โดย MAZDA บี ที ห้าสิบ เปิดตัวมี สอง เครื่องยนต์นะครับ คือเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ พร้อมกับรุ่นย่อยทั้งหมดเนี่ย สิบสี่ รุ่นนะครับ แล้วก็ปีนี้ MAZDA ก็ประกาศว่าจะมีการเปิดตัวรถอีกหลายรุ่นนะครับ จะเป็น Minor Change น่าจะมีนะ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ แล้วก็
ค่ะ
ซี เอ็กซ์ แปด น่าจะ Minor Change นะครับ นั่นแหละค่าย MAZDA ครับ
อืมนะคะ ถัดมายังคงอยู่กันที่ Luxury Car ใช่ไหมคะพี่นก
ใช่ครับ
ค่ายนี้
คือค่ายนี้เปิดตัวแบบออนไลน์นะ คือส่งข่าวเลย
อืม
แล้วก็เป็นการเปิดตัวเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ นั่นคือ MERCEDES-BENZ นะครับ จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี โฟร์เมติก เอ เอ็ม จี Premium เป็นรุ่นเวอร์ชั่นประกอบในประเทศนะครับ
ในประเทศไทยค่ะ
เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สาม ลิตรนะครับ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ ราคาน่าสนใจมากคือ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ใช่เลยค่ะพี่นก แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นของ MERCEDES-BENZ ใช่ไหมคะ
คือปีนี้เนี่ยค่าย MERCEDES-BENZ น่าจะมีอีกหลาย ๆ รุ่นเปิดตัวนะ อย่าง S-Class เนี่ยน่าจะมีรุ่นของเอ่อรุ่นใหม่เปิดเข้ามานะครับ โดยน่าจะเป็นดีเซล เอ่อ หก สูบ ก็คือเครื่องยนต์เดียวกับ เอ่อ จี แอล เอส ที่เราพูดถึงนะครับ แล้วก็น่าอาจจะมีนะในรุ่นของ Plug-in Hybrid นะครับก็น่าจะเปิดตัวรวมถึง
อืม
E-Class Facelift ปีนี้ต้องมาครับ
ถัดมาค่ะ ก็กับเมื่อสักครู่วีคที่แล้วเราได้คุยไป
ใช่ครับ
นะคะ Great Wall Motor
คือค่ายนี้ปีนี้ยังไงก็ต้อง บุกตลาดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็
ต้องมาต้องมา <chuckles>
ในส่วนของรถที่น่าจะเข้ามาในตลาดที่ผมพูดไว้ก็คือเรื่องของ h a w a l นะครับ เอส หก นะครับ เป็น เอส ยู วี นะครับ น่าจะมี สอง รูปแบบคือเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในธรรมดารุ่นหนึ่งนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องเป็นรถ อี วี อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ประเมินเอานะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
รวมถึงอันนี้ผมว่าคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะเป็นปีนี้ในส่วนของรถปิกอัพของค่าย Great Wall เนี่ย ถ้าไม่ปลายปีนี้ก็ต้องเป็นต้นปีหน้าน่าจะเข้าสู่ตลาดรถปิกอัพครับน้องแอม
ค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งค่ายยักษ์นะคะจากประเทศจีนค่ะ
ครับ
ถัดมาเจ้าพ่อรถเพื่อการพาณิชย์ดีกว่า
ISUZU เนี่ยภายในปีนี้น่าจะมีในส่วนของ D-Max Minor Change ขณะที่ในส่วนของอีกค่ายหนึ่งก็คือ
ค่ะ
Ford Ford Ranger เนี่ยขยับไปอีกสักนิดนึง จะเป็นกลางปีที่จะเปิด Ranger ใหม่หรือปลายปีจะเปิด Ranger ใหม่หรือเปล่านะครับ ก็น่าติดตามว่า Ford Ranger จะเปิดตัวใหม่หรือเปล่านะครับในปีนี้
ถัดมาอีกหนึ่งแบรนด์ดีกว่าค่ะพี่นกจำได้ว่าช่วงน่าจะเป็นปีที่แล้วเหมือนกันเขาเปิดหลายรุ่นมาก
ครับ ค่าย HONDA ครับน้องแอม
อ่าฮะ
ปีนี้น่าจะเป็นปีทองของ HONDA นะ
อืม
ทั้ง Honda City Honda เอ่อ Civic นะครับ ในส่วนของรถยนต์นั่งขนาดกลาง Honda เอ่อ Accord รถยนต์นั่งขนาดใหญ่นะครับ รวมถึง Honda ซี อาร์ วี น่าจะมีการ minor change รวมถึงรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาในอย่าง Honda เอ่อ Fit Fit ก็คือ Honda Jazz นะครับ อาจจะเป็น อี เอช อี วี แบบ Honda City ก็ได้นะครับ คือเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ รวมถึง Honda เอช อาร์ วี นะครับ
ค่ะ
Generation ใหม่ ปีนี้ก็น่าจะเข้ามาน้องแอม
โอ้โฮไม่ธรรมดาค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งค่ายที่แอมเองนะคะก็รู้สึกว่าเขาเหมือนแบบมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ตีตลาดเพิ่มขึ้นนะ เอ็ม จี พี่นก
เอ็ม จี เนี่ย เอ็ม จี เนี่ยหลังจากปลายปีที่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเปิดตัว เอ็ม จี ในส่วนของรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาใช่ค่ะ
นะครับ ปีนี้ในแต่ละรุ่นก็ก็คงต้องมีมีการปรับบ้าง แต่ที่น่าจะปรับชัดเจนก็คือ เอ็ม จี Extender
Tender
มาว่ากันที่ค่าย NISSAN นะครับ ต้องถือว่าปลายปีที่ผ่านมาเขาก็เข้าสู่ตลาดปิกอัพโดยมีความเคลื่อนไหวในส่วนของ Navara ใหม่นะครับมาถึงปีนี้
ค่ะ
Navara ใหม่ต้องทำตลาดอย่างจริงจังนะครับ ขณะที่อีกรุ่นหนึ่งนั่นคือ NISSAN Terra นะครับ เป็น พี พี วี เนี่ย ปีนี้ต้องแข่งขัน ต้องมี facelift ต้องมีการปรับหน้าทาปากแต่งภายนอกภายใน ปีนี้ต้องทำแน่นอนนะครับ อีกรุ่นหนึ่งคือ
ค่ะ
NISSAN Note ในบ้านเราถ้าเป็น e-Power กับ NISSAN Note ก็น่าจะช่วยทำให้ NISSAN มีความเคลื่อนไหว แล้วก็มียอดขายที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ข้ามไปเลยในส่วนของ TOYOTA นะครับ ค่ายใหญ่อย่างนี้เนี่ยทุกปีเขาต้องมีการปรับดูแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นต่างๆ รวมถึงปิกอัพอย่าง Revo นะครับ ขณะที่ Camry เขาต้องปรับแน่นอน เพราะว่า Accord เนี่ยปีนี้มีการจะต้องมีการ minor change
อืม มาแล้ว อือฮะ
Camry คู่แข่งกันอยู่เฉยๆได้ไง Camry ต้องมีการปรับรุ่นใหม่ ปรับโฉมใหม่นะครับ อีกสัก สอง รุ่นนะน้องแอมครับ
ค่ะ
ช่วงท้ายๆนะครับ อย่างเปอร์โยเนี่ยสองศูนย์แปดเขาเปิดให้คนไทยได้เห็นรูปลักษณ์เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กๆเนี่ยเป็น Sub Compact เอส ยู วี ได้เห็นในงานมา สอง งานแล้วนะครับ รวมถึง MOTOR EXPO ปลายปีที่ผ่านมาก็มีมาโชว์นะครับ เปิดโฉมแต่ยังไม่เปิดราคานะครับ ปีนี้น่าจะขายอย่างจริงจังนะครับ ว่ากันว่าราคาไม่ถึงล้าน อีกค่ายหนึ่งค่ายเล็กๆ แต่ว่ามียอดขายไม่น้อยอย่าง SUBARU นะครับ SUBARU เอ็กซ์ วี ก็มีมีความเคลื่อนไหวมาระยะนึงแล้วในส่วนของยอดขาย ปีนี้ก็ต้อง minor change นะครับ facelift ขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ
อืม
แล้วก็ยอดขายน่าจะดีขึ้นนะครับ เนี่ยคือภาพรวมที่คิดว่าปีนี้น่าจะมีรถเปิดตัวเพิ่มขึ้น
อ่ะต้องติดตามนะคะ เพราะว่าเราเองก็จะมาอัปเดตแล้วก็ไม่ให้คุณผู้ชมทุกคนพลาดแน่นอนค่ะ ในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่นกศักดิ์นรงค์มากๆ ขอบพระคุณนะคะ
ยินดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมไปตามกันต่อในช่วงต่อไปของรายการ Auto Life ที วี กันเลยค่ะ
Auto Like Event.
กองทุน HONDA เคียงข้างไทย นำโดยคุณพิทักษ์พุทธิสาริกร กรรมการผู้จัดการกองทุน และคุณวรพจน์พรประภา กรรมการกองทุน ร่วมส่งมอบนวัตกรรมหน้ากากแรงดันลบและบวก ซึ่งออกแบบและผลิตโดยทีมวิศวกรของ HONDA พร้อมด้วยเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อ ให้แก่กระทรวงสาธารณสุข โดยมีพณท่านอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในการรับมอบณกระทรวงสาธารณสุข ก่อนที่จะกระจายส่งมอบนวัตกรรมหน้ากากแรงดันลบและบวกจำนวน หนึ่งพัน ชิ้น และเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อจำนวน หนึ่งร้อย เครื่อง รวมมูลค่า สี่สิบ ล้านบาท ผ่านเครือข่ายผู้จำหน่ายรถยนต์และรถจักรยานยนต์ HONDA ไปยัง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศต่อไป ทั้งนี้นวัตกรรมหน้ากากแรงดันลบและบวก ได้เริ่มเดินสายการผลิตณโรงงานผลิตรถยนต์ HONDA จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยจะแล้วเสร็จและพร้อมส่งมอบไปยังทั่วประเทศตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทางกองทุน HONDA เคียงข้างไทย ได้ ผลิต เตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเชื้อแรงดันลบ แล้วก็มอบให้กับโรงพยาบาล เก้าสิบหก แห่งทั่วประเทศเป็นจำนวน หนึ่งร้อย เตียงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางทีมวิศวกรของเราไม่ได้หยุดนะครับในการที่จะมุ่งมั่นทำ อุปกรณ์เพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางแพทย์และผู้ป่วยติดเชื้อ ซึ่ง เราก็มีความภาคภูมิใจในความมุ่งมั่นของทีมวิศวกรของเรา แล้วก็ เราก็เปิดโอกาสโดยวัฒนธรรมองค์กรของ HONDA ในการที่จะให้ มีการนำเสนอสิ่งใหม่ๆ
Auto Like Knowledge.
บริษัท SUZUKI มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดตัว New Suzuki Swift Sport Eco Car รุ่นล่าสุดอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ชูแนวคิด Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ พร้อมทั้งยังได้จัดกิจกรรมให้สื่อมวลชนได้สัมผัสรถคันนี้ณโพธาลัยเลเซอร์พาร์ค โดย Suzuki Swift ใหม่ยังคงบรรจุเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร แปดสิบสาม แรงม้า หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร Dual Jet ให้อัตราประหยัดน้ำมันกว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยครบครัน อาทิ แพลตฟอร์ม HEARTECT ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที ซี เอส และระบบ Idling Stop เสริมด้วยระบบ Cruise Control รวมถึงระบบ Hill Hold Control และถุงลมนิรภัยถึง หก ตำแหน่ง ขณะที่ภายในห้องโดยสารเน้นโทนสีดำ ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน โดยมีให้เลือกถึง หก สี สอง รุ่น ประกอบด้วยรุ่น จี แอล ราคาเริ่มต้น ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ราคาเริ่มต้น หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ที่สำคัญ SUZUKI มอบความคุ้มค่าให้กับผู้ที่สนใจได้เป็นเจ้าของง่ายยิ่งขึ้น กับโปรโมชั่นพิเศษอัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถผ่อนเริ่มต้นที่ สามพันสามร้อยสามสิบสาม บาทเท่านั้นครับ
ในปีนี้เรามุ่งมั่นว่า Suzuki Swift จะมาต่อยอดความสำเร็จในปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่น Suzuki Swift นั้นเป็นรถ Flagship Model ที่ทาง Suzuki เองประสบความสำเร็จตั้งแต่เราเริ่มทำการจำหน่ายในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่มาใหม่กับ New Swift นั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายในและภายนอก โดยเฉพาะภายนอกทุกคนจะเห็นได้อย่างชัดเจนในแง่ของภาพลักษณ์ที่สวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสะดุดตามากยิ่งขึ้นกับกระจังหน้าโครเมียมใหม่นะครับ และรวมถึงล้อปัดเงาขนาด สิบหก นิ้วนะครับ และรวมถึงภายในซึ่งแน่นอนว่าดีไซน์เป็นแบบเรียบหรูนะครับ ก็คือดำสลับกับคาร์บอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างในเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ Entertainment วันนี้เรามาพร้อมกับจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ซึ่งรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ วันนี้ความบันเทิงต่างๆในรถเนี่ยจัดเต็มอย่างมากมายนะครับ
Auto Like ที วี Auto Like ที วี
กลับพบกับน้องแอมอีกครั้งนะคะ มาปิดท้ายในช่วงของ Auto Life on Tour
วันนี้ค่ะ พี่นกอยู่กับ Pick Up MAZDA บี ที ห้าสิบ ใหม่ ที่มากับคอนเซปต์พร้อมกับทุกด้านของชีวิต กับการเดินทางบนเส้นทางที่สนุกสนานจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรีไปชมกันเลยค่ะ
Auto Like on Tour.
หลังจากปลายปีที่ผ่านมานะครับ เราได้สัมผัสกับ MAZDA บี ที ห้าสิบ ใหม่นะครับ ในรูปแบบ Sneak Preview นะครับ คือยังไม่เปิดตัวที่สนามแห่งหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ก่อนที่ ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ รถ MAZDA บี ที ห้าสิบ ใหม่ก็ได้รับการเปิดตัวนะครับ โดยมีทั้งหมด สิบสี่ รุ่นย่อยนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ ไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ ทั้งหมด สิบสี่ รุ่นย่อยมี สาม รูปแบบตัวถังคือ Standard Cab นะครับ แล้วก็ แบบ Cab ตอนครึ่งนะครับ และ Double Cab นะครับ โดยมีทั้งหมด สอง เครื่องยนต์คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตรนะครับ ขณะที่ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรครับ รูปแบบการเดินทางรวมถึงรายละเอียดของรถคันนี้ ทั้งหมดนี้มีความน่าสนใจ ติดตามได้ใน Autolike on Tour ครับ เอาละครับคุณผู้ชมจากรถทดสอบทั้งหมด สิบสาม คันนะครับ ของเราหมายเลขที่ สิบสอง นะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อน สี่ ล้อ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็การเดินทางในช่วงแรกนะครับ ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรครับ กับการเดินทางจากถนนกาญจนาภิเษกที่โชว์รูม MAZDA เจ พี มุ่งหน้าสู่ถนนพระรามสองนะครับ แล้วก็ไปตัดเข้าที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ไปทางโป่งกระทิงนะครับ เป้าหมายของเราในช่วงแรกอยู่ที่ ภูผาป่าสนนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่แคมปิ้ง แล้วก็เป็นร้านอาหารที่เราจะไปรับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตร น่าจะใช้เวลาสักประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้เราฝ่าการจราจรในช่วงพระรามสองนะครับ น่าจะไปถึงสักประมาณเกือบๆเที่ยงนะครับ ไปคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับขับมาประมาณสัก เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ เราก็มาแวะที่ปั๊มปตท.ตรงวังมะนาวนะครับ ตรงนี้จุดเด่นของ เอ่อ MAZDA บี ที ห้าสิบ ใหม่เนี่ยก็คือเรื่องของ Remote Start ที่เป็นฟังก์ชันที่อยากจะพูดถึงนะครับ คือการ สตาร์ท เครื่องยนต์โดยที่ใช้รีโมทนะครับ ก็เราก็กดล็อกไปทีหนึ่ง แล้วก็กดแช่ อ่า เครื่องยนต์ก็จะทำงานนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน แอร์ก็จะเปิดนะครับ ดังนั้นเอ่อเข้าไปถึงรถก็จะเย็นสบายนะครับ แต่ พอไปถึงพอเปิดประตูปุ๊บ หรือว่าปลดล็อกเนี่ย เอ่อ รถคันนี้ก็จะดับเครื่องยนต์ลงนะครับ แล้วเราก็สตาร์ทอีกครั้งครับ ไป เดินทางต่อครับ คุณผู้ชมครับเอ่อเกือบเกือบบ่ายโมงนะครับเราก็เดินทางมาถึงที่ ภูผาป่าสนนะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณอ่างเก็บน้ำท่าเคยที่จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็สถานที่แห่งนี้เป็นทั้งสถานที่ตั้งแคมป์นะครับแล้วก็เป็นร้านอาหารนะครับ ด้วยเส้นทางที่เราขับนั้นทำให้ได้สัมผัสถึงอัตราเร่งสมรรถนะของเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับพร้อมกับเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่ผมทำได้คือ สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับโอเคล่ะในส่วนของที่เขาเคลมไว้ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนั้นมีความห่างอยู่พอสมควรแต่หนึ่งคือเรานั่งกันมาสี่คนนะครับพร้อมสัมภาระนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นทางที่เราขับไม่ใช่ทางเรียบธรรมดาครับดังนั้น สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรที่ผมทำได้ผมถือว่าไม่ธรรมดาครับ คุณผู้ชมครับจากภูผาป่าสนนะครับเราเดินทางมาที่ร้านกาแฟยูนิคเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ในการเดินทางระยะทางประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรนั้น ในช่วงนี้ ผมนั่งเป็นผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็ต้องบอกว่าในฐานะการเป็นผู้โดยสารตอนหลังของรถปิกอัพนั้นแม้ว่าจะไม่สะดวกสบายเท่ากับรถเก๋งหรือรถซีดานนะครับแต่ ก็ไม่ได้อึดอัดอะไรมากมายนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าไป รับกาแฟกันนะครับก่อนจะเดินทางกลับไปที่โชว์รูม MAZDA เจ พี ที่กาญจนาภิเษกครับ
เส้นทางที่เราจัดทดสอบเนี่ยจะสะท้อนถึงคอนเซปต์ที่เราใช้ในการสื่อสารการตลาดนะครับที่เราใช้คำว่า Life Partner นะครับ บี ที ห้าสิบ เนี่ยพร้อมกับทุกด้านของชีวิตนะครับทั้งหมดเนี่ยเราจะพยายามที่จะสื่อสารว่า All New MAZDA บี ที ห้าสิบ เนี่ยเป็นรถคู่ใจนะครับเป็น partner ของชีวิตนะครับที่พร้อมกับทุกด้านของชีวิตนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เราสอดแทรกเข้ามานอกเหนือจากการจัดให้เกิดการทดสอบนะครับสมรรถนะของรถอย่างเต็มรูปแบบครับ
เอาล่ะเรามาว่ากันที่บทสรุปของการเดินทางโดย MAZDA บี ที ห้าสิบ ในทริปนี้นะครับกับการเดินทางระยะทาง สามร้อย กว่ากิโลเมตรแบบ one day trip นะครับ ก็ต้องถือว่า ด้วยเส้นทางต่างๆเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นถึงสมรรถนะของ MAZDA บี ที ห้าสิบ คันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับก็ต้องถือว่า MAZDA บี ที ห้าสิบ ใหม่คันนี้นะครับสามารถตอบโจทย์ในการเดินทางทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับเป็นรถในกลุ่มครอบครัวที่ต้องการรถปิกอัพที่สามารถเดินทางได้แบบเป็น Family นะครับสองคนสามคนสี่คนหรือห้าคนนะครับพร้อมกับพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระนะครับและอีกหนึ่งจุดเด่นหนึ่งของ MAZDA บี ที ห้าสิบ นั่นคือการรวมสิ่งที่ดีๆของรถปิกอัพที่ดีที่สุดในโลกมาไว้ที่รถปิกอัพคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับซึ่งให้อัตราสิ้นเปลืองที่ต่ำมากนะครับรวมถึงเรื่องของค่าดูแลรักษาที่ต่ำนะครับค่าดูแลรักษาที่ต่ำเนี่ยช่วยให้เหมาะกับกลุ่มคนที่ใช้รถปิกอัพนะครับรวมถึงเรื่องของ Kodo Design ซึ่งเป็นจุดเด่นของ MAZDA แบรนด์อยู่แล้วนะครับดังนั้น สำหรับ MAZDA บี ที ห้าสิบ ใหม่คันนี้นะครับกับเป้าหมายที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คันสำหรับปีแรกผมว่าเป็นไปได้ครับ
AutoLikeTV AutoLikeTV
คุณผู้ชมคะร้านอาหารบ้านครูสายทิพย์แห่งนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆ ใครที่สายธรรมชาติหรือว่าชื่นชอบบรรยากาศเหมือนนั่งทานอาหารที่บ้าน แต่นี่คือร้านอาหาร แล้วก็อยู่ที่ย่านลาดพร้าวนาฏนิวาสด้วยนะคะ ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด แค่นี้เองค่ะ เพียงแค่เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ สัมผัสได้ถึงบรรยากาศจะนั่งแบบข้างในนะคะ ห้องแอร์ก็ได้หรือว่า outdoor ชิลๆ นอกจากมาทานอาหารไทยอร่อยๆแล้วนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก จบจริงๆ ร้านนี้ยังไงก็แวะเวียนมาเช็คอิน มาถ่ายรูปแล้วก็มาทานอาหารอร่อยๆกันได้ค่ะ วันนี้เช่นเดิมค่ะ เวลาของเราแหมเผลอแป๊บเดียวหมดแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้เลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรามีช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังหรือว่าติดตามรายการของเราได้ค่ะ มีทั้ง Facebook AutoLikeTV นะคะ ไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันได้ค่ะ หรือจะเป็น Youtube ค่ะ AutoLikeTV Channel แล้วก็เว็บไซต์ autoliketv ดอท คอม ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ชุดพิธีกรสวยๆ จากแบรนด์ลามิยอนมากๆ ที่สำคัญค่ะ ก็ต้องขอฝากด้วยเรื่องราวดีๆ ของรายการ AutoLikeTV แค่คลิกไลค์ใจคุณก็รักรถ กลับพบกับน้องแอมและรายการได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันจันทร์ห้าทุ่มตรงแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ